ผมนะไม่ได้เกิดมารวยทุกคนไม่ได้เกิดมามีตังค์บ้านผมไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่สิ่งที่ผมมีอย่างเดียวคือความฝันแล้วก็ความพยายาม
ขายยังไงอ่ะ
ก็มึงเอาตังค์มากูก็ขายให้แค่นั้นน่ะ การค้าการขายขายกันง่ายๆนี่แหละ
ไม่ใช่ท
อย่าดูถูกความคิดตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถตัวเองถ้ามึงเริ่มดูถูกตัวเองตั้งแต่แรกมึงไม่มีโอกาสข้างหน้า แรงมึงไม่มีพอ ดังนั้นมึงจะต้อง ภาคภูมิในตัวเอง คือกูรู้ว่าตอนนี้กูไม่เก่งแต่วันหนึ่งกูจะเก่ง อะไรอย่างเงี้ย มั่นใจ